สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่าน ทางฝั่งลาว ทางฝั่งไทย ทางต่างประเทศ พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็บ่ฮู้ว่าโทรศัพท์แม่น้องแทนน่ะเป็นเพราะหยังพี่น้อง มันลงคลิปก็ลงยากเนาะ แท้จริงก็เน็ตก็เดือนหนึ่งแพงอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าลงคลิปก็ลงยากยาก เฮาบ่ฮู้ว่าเหตุผลมันคือหยัง เฮาเลยเมื่อยนำ บ่ฮู้ว่ามันเกี่ยวกับโทรศัพท์หรือเกี่ยวกับหยังกันแท้ มื้อนี้พ่อน้องแทนได้งานพิเศษอีกแล้ว ก้อยๆ กุ๊กๆ หากงัวบ่ทันได้ปล่อย เหลืองัวอยู่สี่โต ปล่อยมันกินไปก่อน มันเบิดแล้วบ่ มันคือเที่ยวเข้าเที่ยวออกแท้ ถ้ามันเบิดเฮาก็สิปล่อยออก เหลืองัวอยู่สี่โต งานพิเศษเฮาก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง มีกอกมัน กอกหญ้ากับกอกข้าวโพด กอกหญ้ากับกอกขี้งัวพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อันนี้เฮาน่ะ อันนี้เฮาพื้นเฮาน่ะบ่ได้ล้างเนาะ ซุมเฮากวาดเอา แม่น้องแทนพากันกวาดเอากับพ่อน้องแทน ปีใหม่เข้ามาเนาะ โอ้ ไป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  เดิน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  แต่ละมื้อก็บ่ได้เว้ากับไผพี่น้องจ๋า แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เว้าแต่กับงัวนี่แหละ แต่ละมื้อก็ได้ ไปเดินเดินเดิน ออกแล้ว ออก ออก ไปไป ไปไป ออก ไป ออก ออก ไป ออก ไป ออก ออก ไป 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 พู้นตีต่ำๆ บัดนี้มันยังบ่ได้อยากออก ไปเดิน น้องแทนน่ะเห็นอัน เห็นรถไฟนั่นจังมาดีใจอยู่ แล่นอยู่บั่มบั่มผู้ใด มื้อนี้พ่อน้องแทนได้งานพิเศษอีกแล้ว ได้รับจอบอีกแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้จักบาทเนาะ สุดก่อนน่ะเพิ่นให้ 200 พี่น้อง สุดนี้ก็หลายกว่าเก่า บ่ฮู้เพิ่นสิให้จักบาท กรอกใส่ถังง่ายดี หนีบเข้าไป สู้ตาย ตาอ้วนสู้ตาย พ่อน้องแทนสู้ตายเด้ พ่อน้องแทน ได้รับงานพิเศษ หามอย่าสะลงมาติแหละ ว่าพังเบิ่งสงกรานต์พี่น้อง สงกรานต์ก็เจอกันอยู่บ้านพู้นเลยเนาะ พังเบิ่งเด้อพี่น้อง ยังบ่ได้ว่าว่าสิอันนั้นได้ พัง ฟังซะก่อนซะ แล้วก็ เอ้ย นี่อันหนึ่ง กิน บรรยากาศ ທຸຍາປ້າລຸງແລ້ວ.
สบายดีป้าลุง
น้องแทนก็ใหญ่แล้ว ใหญ่ก็ยังเว้าบ่ฟังอยู่ แต่ละมื้อน่ะตีกับเฒ่าแก่ <laughs> หยอกกับเฒ่าแก่แต่ละมื้อนะ วุ่นวาย อ้าม ห้าม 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 นี่ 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 แมงจีนายนี่ แมงจีนายนะ เห็นอยู่
ฮะ เห็น
จิ้งหรีด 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 บ่ห้ามสิเอาไปใช้
สิเอาไปเล่น
สิเอาไปเล่น แล้วมันกัดมือเด้
เฮาจะหางมัน
น้องแทนอยากเมือแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เฮาจะหางมัน
หลายอยากเมือแล้วซะ ก็เลยสิเอาเพิ่นเมือส่ง คันเพิ่นสิอยู่นำแม่ใหญ่เพิ่น พ่อแทนสวนบึบสวนบึบ บ่แล้วมื้อนี้ อาจสิเป็นมื้ออื่น
แล้ว
ฮะ พ่อแทนว่าแล้ว ชุดนั้นมันน้อยกว่าชุดนั้นนี่ เอเด้อ้วน สู้ตายพี่น้องเอ้ย หางานพิเศษซ้ำๆ ได้เงิน โอ้ สู้ตาย สู้ตายเพื่อครอบครัว สู้ตายเพื่ออยู่เพื่อกิน ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่มีเงินเนาะ แต่นี่ก็หาเช้ากินค่ำกันปานนี้ก็ยังบ่มีเงิน เงินเสียน ยังบ่มีเงินฮอดสิใช้ บ่ได้อึดเงิน หากบ่มีฮอดสิใช้ เว้ากลับหน้ากลับไปกลับมา บ่อนน้องดีแท็กแฮ่งกะอยู่กันแปดคน โทรหาเพิ่น บ่ได้โทรหาเพิ่นสองมื้อแล้วน้องดีแท็ก งัว 100 กว่าโต บ่อนเฮาได้งัวลิ 24 โต
แมงห้ามอยู่อ่างน้ำงัวตัวนั้นได
ฮะ
อยู่นะ มันอยู่นั่นได มันอยู่นะ
ขาตั้งกล้องเฮาก็บ่มี ให้พ่อเพิ่นส่วนไปผู้เดียวเพิ่นซะก่อน บ่แล้วเฮาก็ซอยคือเก่า
ก็มีเด้
ขาตั้งกล้องไปใส่
ฮะ
ไม้นัก
มาฮุบไปฮุบมาหั่นเด้ โอ้ย เขย่าลงแหน่แพทเอ้ย มันสิได้เหลือพอเท่าใดนั่นน่ะ โอ้ย เฮ็ดหยังน่ะ เฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เฮาบ่ลงคลิปให้เบิ่ง เฮาก็คือเฮาว่าแหละ มันลงยาก ลงคลิป ถ้ามันลงได้ อันนั้นได้ เฮาก็สิลงให้เบิ่งอยู่เนาะ ลงอันนั้นให้เบิ่งอยู่ อันนี้ก็ได้ นู้ เพื่อสิลงได้ อันเป็น 3-4 ชั่วโมงก็ยังลงบ่ได้ เฮาเลยก็เลยบ่อยากลง ลงกะ หนึ่งมาก็น้องแทนก็อยากสอโทรศัพท์แหน่ ก็เลยบ่ได้ค่อยอันนั้นปานใด พู้นแหละ คันมีโอกาสเนาะ ถ้ามีโอกาส ถ้ามีอันนั้น เมือบ้านเมือช่อง บ่ได้จะสิถ่าย คู่ลงคู่มื้อคู่มื้อให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาก็คือว่าละเฮ็ดงาน สิวหน้าแม่น้องแทน หน้าดำดำ สิวก็หลาย ถ้าพ่อน้องแทนสิพาเมือ เมือก็จะกลับลงมาใหม่ ว่าสิเอาน้องแทนมาส่ง คันเพิ่นสิอยู่นำแม่ใหญ่เพิ่น อยู่นำแม่ใหญ่ดำ แม่ใหญ่ดำก็ให้เอามาส่งให้ แม่ใหญ่ดำก็ว่าเอามาส่ง เอามาส่งให้แม่พี้ว่าซะ ก็เลยว่าสิเอามาส่งให้เพิ่นลองเบิ่ง คันว่ามันบ่ฮ้องบ่ไห้ เออ โอเค ว่าอยากเข้ากรุงเทพฯ สองคนนี่เฮาได้เงินเดือน 14,000 คนละ 7,000 เนาะ คนละ 7,000 14,000 นี่คือว่า กับนะซื้อพวกของใช้นะซื้อทุกอย่าง น้ำนะซื้อ บ่ได้เติมแต่แก๊สกับข้าว ข้าวก็เพิ่นซื้อให้เดือนละสองถัง แก๊สเพิ่นก็เติมให้ นอกนั้นนะเฮาซื้อเบิดทุกอย่างเนาะ เดือนละ 14,000 แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นั่นแหละ สองคน 14,000 คนละ 7,000 ถ้าพิเศษ ถ้างานพิเศษก็โดนๆ คือแบบนี้นี่ แบบเดือนหนึ่งมีอยู่ประมาณสองเทื่อ กอกขี้งัวกะ กอกหลายก็ได้หลายเนาะ แต่ว่าถ้าบ่มีขี้งัวเฮาก็บ่ได้กอก ช่วงนี้ยังบ่มีกระสอบ เฮาก็เลยบ่ทันได้กอกกัน ช่วงนี้ยังบ่มีกระสอบ เฮาก็เลยบ่ทันได้กอก ให้พ่อน้องแทนกอกถ่า เฮาก็รีวิว เฮาก็รีวิวถ่า พ่อน้องแทนเพิ่นว่าสิแล้วว่าซะ แล้วบ่มื้อนี้ แล้วบ่ พ่อน้องแทนว่าแล้วว่าซะ แล้วก็ ลูกชายก็ได้ จอมแสบจอมมึน เอาแล้วลูกนะแม่ มันคันนะ อย่าเฮ็ดหำ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด นั่นแหละพี่น้อง บ่เว้าหลาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนแหน่เด้อจ้าป้าลุง ขอขอบคุณล่วงหน้า สวัสดีปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวย คิดหยังก็ขอให้สมหวังเด้อ